Camry รุ่นท็อปสุดไฮบริด PREMIUM ที่คุณตามหาอยู่ต้องคันนี้เลยนะครับ สวยจัดไมล์น้อย สภาพเยี่ยมประวัติดีนะครับ รีบเข้ามาจองกันนะครับ แคมเปญ สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ งวดยังรอคุณอยู่ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถหรูครับ รถหรูหรูสุดจริงๆนะของตระกูล Camry เลยนะ รถธงของ Toyota วันนี้ได้ตัวท็อปสุดของ Toyota Camry ด้วยลูกค้าถามเยอะนะครับ Camry Hybrid ตัว PREMIUM เลยครับ ตัวนี้ PREMIUM ก็คือตัวท็อปสุดแล้วจริงๆนะ ออกห้างล้านแปดแพงนะเนี่ยคันหนึ่งเกือบสองล้านนะ หนึ่งจุดแปดศูนย์เก้า ล้านบาทโหแพงมากนะ รถคันละเกือบสองล้าน แล้วคันนี้ออปชั่นเข้ามาเต็ม max จริงๆวันนี้ที่อยากจะ present เพราะว่ารถคันนี้สวยจัดนะครับ วิ่งต้องบอกว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยเรียกว่ารถมือเดียวนะ รถมือเดียวประวัติทุกอย่างชัดเจนหมดสภาพสวยกริบกริบไม่กริบยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมอยากให้ดูก่อนเลยว่าตัวโครงสร้างสวย ตัวสภาพภายนอกสวยนะเนี่ยวันนี้ได้สีดำเนี่ยเราดูเนี่ยสีดำ สวยกริบทั้งคันเลย ภายนอกอาจจะดูเป็นเหมือนแบบรถ Camry ทั่วไปนะ แต่ตัวนี้คือ PREMIUM จริงนะครับ เป็นไฮบริดเนี่ยโลโก้ไฮบริดอยู่นี่นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เครื่องตัวนี้แรงมากด้วยนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันก่อนว่าโครงสร้างรถคันนี้สวยแค่ไหน นี่ครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ รถสวยน็อต เดิมนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ รถเนี่ยเดิมหมดเนี่ย sealer นิ่มเลย อันนี้ผมจิกไปมีรอยเลยนะฮะ อันนี้เห็นเลยนะฮะ รถรถสวยจริงนะ อันนี้ฝาหน้าเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวถัง นี้นะฮะน็อตยึดนี่เดิมหมดนะฮะไม่มีรอยขันเลยนะฮะ เดิมหมดนะครับรถสวยเลยนะฮะเบ้าโช้ค เนี่ยสวยไหมสวยเลยนะฮะ จุดสปอตเดิมหมดนี่คานคานเดิมแน่นอนนะครับ โครงสร้างสวยมากนะซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะฮะสภาพสวยกริบเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ถ้าด้านหน้าเนี่ยเต็มให้คะแนนเต็มเต็มเลยนะฮะแล้วรถคันนี้เนี่ย นี่เครื่องยนต์ไฮบริดนะตัวนี้แรงนะสองร้อยกว่าม้านะครับเห็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้วย ตัวนี้นะครับที่ผมชอบคืออย่างนี้ เวลาเราเปิด ดูดิ เหมือนฝาท้ายไฟฟ้าไหมอันเนี้ย เวลาเปิดเนี่ยเหมือนฝาท้ายไฟฟ้าเลยแต่แต่เป็น manual นะเนี่ยคือต้องปิดอย่างนี้ แต่เวลาเปิดเขานุ่มนวลมากนะ Camry โครงสร้างอันนี้ฝาท้ายเดิมหมดนะครับเนี่ย sealer เดิมหมดนะรถสวยสวยกริบเลย เนี่ย sealer เดิมรถรถสวยจริงคันนี้โครงสร้างดีนะฮะแล้วก็ตัวภายในผนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในดูด้านล่างก่อนนะฮะ นี่มียางอะไหล่แบบ full size ด้วยนะนี่ยังดีเลยนี่ดูด้านล่างเลยครับ สวยเลยนะฮะรอยซีลเดิมหมดนะฮะผนังนี่เดิมหมดนะ สวยเลยอะนะฮะสวยมากตัวโครงสร้างเดิมนะฮะรถสวยหมดเลยนะครับตัวนี้ถ้าดูแล้วแบบเนี้ยถือว่า ให้คะแนนเต็มได้เลยนะเรื่องโครงสร้างนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวท็อป ไฮบริด PREMIUM เนี่ยมันมีอะไรนะแล้วทำไมถึงราคาตั้งล้านแปดนะครับแคมรี่ทั่วไปราคาเขาเริ่มต้นอยู่ประมาณล้านห้านะแต่ว่าตัวนี้ล้านแปดแพงกว่าขึ้นตั้งสามแสนแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันรถคันนี้นะครับภายนอกเป็นสีดำภายในเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ สวยกริบเลยนะสภาพสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไฮบริดตัวท็อป PREMIUM คันนี้ มีอะไรที่แตกต่างบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับรถ วิ่งน้อยนะครับวิ่งอยู่ หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโล คือรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ ถ้าเทียบเอาเลยวิ่งปีละ สามหมื่น โลเอางี้ดีกว่านะรถประมาณสามปีเศษๆวิ่งนะประมาณ สามหมื่น โลต่อปีนะเพราะนั้นคือเรียกว่ารถใช้งานในเมืองเลยนะครับสภาพสวยอันนี้เราดูเลยนะพวงมาลัยหนังเหนืองเดิมหมดนะครับ แล้วก็ตัวสภาพเบาะอย่างที่เราเห็นนะนี่ให้ดูสภาพเบาะ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางทั้งคู่นะสองตัวเลยแล้วก็สภาพสวยมากสวยกริบเลยนี่ภายใน interior ยังดูดีมากเลยนะฮะตัวนี้ดีไซน์มาดีมากแล้วก็ตัวจอเนี่ยต้องบอกก่อนเลยตัวนี้เป็นจอแบบแฟลตนี่เราเห็นไหมจอใหญ่นะฮะ ระบบ Navigator เนี่ยมาจากโรงงานเลยนะเป็น touch screen ด้วยนะครับ แบบโอ้โหไฮเทคจัดเต็มเลยนะครับตัวออปชันต่างๆนี้มีมาให้เต็มนะฮะแอร์นี่ก็เป็นแบบ tri-zone นะไม่ใช่ dual zone นะตัวนี้แอร์สามโซนเลยนะฮะเนี่ย tri-zone ก็คือว่าเบาะหน้าเนี่ยคู่หน้าด้วยแล้วก็เบาะหลังเนี่ยแยกอิสระด้วยนะเป็น auto แยกสามโซนเลยรถญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะมีระบบ nanoe นี่ กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่กันได้แน่นอนนะอันนี้แบบโอ้โหแม่งจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีนี่อุณหภูมิได้ด้วยนะครับเนี่ยปรับระดับพัดลมได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้เจ๋งนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ออปชันเนี่ยตัวธรรมดาไม่มีมาให้นะแต่ตัวนี้เขาใส่ออปชันเต็มรวมถึงระบบความปลอดภัยให้ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยตัวนี้มีมาครบเลยนะ Blind Spot Monitoring นะ อาร์ ซี ที เอ มีมาให้นะครับ มีระบบ Lane Keep Pre-Crash จัดเต็มมาเลยเพราะนั้นระบบความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าสูงสุดแล้วในบรรดารถญี่ปุ่นทุกคันคันนี้จัดเต็มมาให้เลยนะครับอันนี้ไม่รวมนะจะบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องเสียงด้วยตัวนี้เครื่องเสียงนี่เห็นไหมฮะตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมีให้นะครับ เจ บี แอล นะครับลำโพง เจ บี แอล รอบคันเลยนะครับตัวนี้น่าอยู่ประมาณสิบสองลำโพงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบจัดเต็มมาจริงๆนะครับ คือครบเครื่องเลยเรื่องความสะดวกสบายเบาะด้านหน้าเนี่ยออปชันเนี่ยอย่างนี้เลยนะเต็มแบบนี้นะครับด้านหลังก็จัดเต็มนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งแต่ก่อนอื่นผมอยากให้ดูประวัติรถก่อนนะครับประวัติรถคันนี้เนี่ยกริปนะ รถคันนี้นะครับ นี่ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะที่ผมเรียนนะจดก็ สองพันสิบเก้า นะครับเดือนสิงหานะครับก็รถอีกประมาณสามเดือนก็จะครบสี่ปีแต่วิ่งอยู่ประมาณแสนแสนเดียวถ้วนๆเอางี้แล้วกันนะครับถือว่าปีละ สามหมื่น อย่างที่ผมเรียนนะฮะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของบริษัทนะผู้บริหารใช้นะครับมือเดียวอันนี้ขออนุญาตปิดนะครับ เป็นผู้บริหารใช้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มือเดียวประวัติเข้าศูนย์ตลอด อันนี้ประวัติเช็คได้เลยที่ศูนย์นะครับแน่นอนการันตีนะครับนั้นคุณลูกค้าสบายใจได้รถคันนี้เนี่ย ชัดเจนหมดนะครับแล้วก็ผมโอนเข้าชื่อบริษัทผมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องโอนได้โอนไม่ได้รถอย่างนี้ผมพร้อมโอนให้ได้เรียบร้อยเลยเป็นชื่อคุณลูกค้าได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องโอนลงโอนลอยนะครับอันนี้เรียบร้อยแน่นอน อีกจุดหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวท็อปนี่มีซันรูฟให้ด้วยนี่เห็นไหม มีซันรูฟให้ด้วยนะครับสำหรับ Camry นี่ผมถือว่า ออปชั่นทุกอย่างนี่เขามีมาให้เต็มจริงๆนะครับอันนี้ก็มีเฉดปิดให้ด้วยได้นะ คือรถหรูเนี่ยตัวนี้ สุดแล้วสุดแล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับว่ามีอะไรกันยังไงบ้างนะครับด้านหลังนะครับไฮโซสุดขีดคันนี้นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน จุดขายเขาเยอะอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้แอร์เป็น tri-zone เป็นแอร์แยกอิสระให้ด้วยนะคือมีช่องแอร์แหละเหมือนรถหรูทั่วไปแต่นี่นี่ให้ดู เห็นจอไหมนี่ขึ้นอย่างนี้เลยแอร์ควบคุมตรงนี้นะครับเนี่ยอุณหภูมิควบคุมแยกอิสระเลยนะฮะเป็นแบบ touch screen นะหรูเลยอ่ะบอกให้เลยอันนี้รุ่นท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะครับ เนี่ยเป็นแอร์แบบควบคุมแบบ tri-zone ม่านควบคุมได้เองนะนี่ นะฮะเนี่ยผมให้ดูเลยนะแล้วก็มีม่าน เฉดกันไว้ให้ด้วย นี่ตัวท็อปแบบนี้เลยหรูไหม ยังไม่พอบอกความหรูยังไม่พอเบาะปรับไฟฟ้าจ้ะอันนี้นะเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าสี่ตัวนะไม่ใช่สองตัวหน้านะนี่ผมให้ดูนะครับ เนี่ยเราปรับขึ้นมาได้นะ นะถ้าอยากเอน กดลงไปเลย อันนี้อย่างดีเลยนะสบายมากเลยนะครับอันนี้เบาะปรับไฟฟ้าสี่ตัวเลยนะ รุ่นท็อปอันนี้คนหาเยอะเพราะว่าตัวนี้ท็อปสุด top of the range จริงๆนะครับแน่นอนเนี่ย ที่วางแก้วเขาดูหรูหรากว่ารุ่นปกตินะรุ่นปกติจะเป็นแบบฝาเปิดแบบก๊อกแก๊กอันนี้นี่ดูหรูหราเลย ดูดีมากอ่ะเหมือนเหมือนเอาฝาดเอางี้แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับเบาะเจ้านายเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะอันเนี้ยเราสามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลานั่งตำแหน่งเบาะเจ้านายเนี่ย บอกก่อนเลยสบายมากเนี่ยกว้างไหมคุณดูเด เนี่ยขนาดผมตรงนี้เบาะแบบปรับธรรมดานะยัง legroom เหลือสบายๆตรงนี้ไขว่ห้างได้นั่งสบายเลย อันเนี้ยตัวท็อปนะครับมีมาให้ บอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยทุกอย่างครบหมดเลย ออปชันที่คุณต้องการนะครับผมถือว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยโชคดีมากนะและราคาเนี่ยคุ้มค่าสุดๆเดี๋ยวผมจะมีเรื่องราคาบอกให้แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษบอกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้ากันราคาคันนี้นะครับคุ้มค่าโดนใจเพราะออกห้างอย่างที่ผมบอกราคาล้านแปดเลยนะคันนี้ เห็นไหมข้างในอุปกรณ์ต่างๆนี่เขาแบบจัดเต็มมาจริงๆรถเนี่ยสภาพดีวิ่งน้อย รถสวยกริบนะครับ วันนี้ใครหา Camry Hybrid ตัวท็อป PREMIUM ต้องคันนี้เลยนะครับออกห้างล้านแปดวันนี้ผ่านไปสามปีเศษราคาเหลือเท่านี้ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อันนี้ผมการันตีนะถูกสุดในตลาดจริงนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสำหรับ Camry Hybrid ตัวท็อปตัวนี้นะ จัดเต็มล้นๆเลยจัดแบบล้นๆเลยจัดได้เต็มและล้นๆด้วยบอกให้ก่อนนั่นคุณลูกค้านี่อยากได้คันนี้รีบเข้ามาจองกันนะครับวันนี้ราคาหายไปแล้ว หกแสนสองหมื่น นะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยผมบอกให้ก่อนว่าคุ้มจริงๆหกแสนกว่าบาทคุณลูกค้าประหยัดไปได้ขนาดนี้เนี่ยหนึ่งในสามแล้วนะครับสำหรับสำหรับรถแค่สามปีเศษๆ คุ้มค่ามากนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะเรามีแคมเปญพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับรถ Toyota Camry หรือรถทุกคันที่ Exclusive Motor เราร่วมกับธนาคาร ที ที บี ครับ มีแคมเปญโดยเฉพาะคันนี้นี่เข้าร่วมโครงการได้นะโครงการรถโดนใจวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้าแปดสี่ งวดโอ้โห สองจุดเก้าเก้าแปดสี่ งวดย้ำอีกที ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยผ่อนคันนี้ได้แล้วถือว่าคุ้มค่ามากนะสำหรับรถ ไฮโซระดับนี้นะครับคุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของได้ค่างวดแค่หมื่นกลางๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นรีบเข้ามาจับจองกันโปรโมชั่นนี้นะครับถึงแค่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะนั้นรีบตัดสินใจกันนะครับรถสวยๆอย่างนี้คนมาจองไวแน่นอนรีบเข้ามาอย่าพลาดนะครับ รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งนี่สำคัญมากจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาทุกๆวันนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ